พร้อมนะครับทุกคนพร้อมไหม
ครับ ครับแอนนาความรู้สึกที่ลงจากรถมาเป็นยังไงบ้างครับ เห็นบรรยากาศคนมารอขนาดนี้ฮะ
ดีใจมากมันอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกเลยค่ะก็ตอนแรกอาจจะแบบมาแบบยิ้มสวยๆ
อืม อืม
แล้วก็มั่นใจเลย แต่ว่า
ยูยูเอาไม้
เดินมาอยู่ตรงนี้เราเราซึ้งมากเลยค่ะ
หนูเอาไม้บังหน้านะลูก
อืม
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ
น้ำตาคลอ น้ำตาคลอนิดนึงเนาะ
จะไม่ร้องค่ะ เดี๋ยว makeup ไม่สวยค่ะ
<laughs> แต่วันนี้สวยมาก วันนี้สวยมากแต่งหน้าเองหรือเปล่า
ไม่คนที่แต่งหนูอะคือคนที่สอนหนูก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะฝีมือโอ๊ยหนูเคลมมากเราเล่นค่ะ
อ๋อ
ก็แม้ว่าอาจจะคนละเส้นแต่ว่าก็ไม่ต่างกันมากค่ะ
อืม อืม วันนี้เตรียมตัวนานไหมคะสำหรับลุคนี้ที่จะออกมาพบกับทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยไม่ไม่ได้นานมากหรอก
อืม
เพราะว่าเราก็เตรียมตัวเตรียมพร้อมอยู่แล้ว
อืม
แล้วก็รู้ว่าทุกคนชอบสีแดงใช่ไหมล่ะ
อืม
<laughs> ก็ถือว่าเอาแต่งตัวมาเอาใจแฟนๆทุกคนก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอย support แอนนาตลอดเลย
ชื่นใจไหมคะบรรยากาศที่เห็นตรงนี้
ชื่นใจมากมากมากค่ะ ก็เกินความคาดหมายละกันก็แอนนาจะเก็บความทรงจำนี้ไปตลอดนะคะ
อืม เออ
แฟนๆแต่งตัวมาเป็นลูกเสือเพื่อเอาใจแล้วก็ไปส่งแรงเชียร์ให้กับน้องแอนนาด้วย อยากอะไรจะขอบคุณเขาไหมครับแอนนา
โอ้ขอบคุณมากค่ะที่แอนนาใช้คำว่าแอนนาเสือตั้งแต่วันที่เปิดตัวเลยว่าจะประกวด Miss Universe Thailand แล้วทุกคนก็ยังจำฉายานี้ได้อยู่
ครับ
ไม่รู้ทุกคนจะจำวันออดิชั่นได้ไหมที่แอนนาบอกว่าแอนนาเป็นแอนนาเสือไม่ใช่แค่เป็นชื่อกับนามสกุลเท่านั้น
อืม
แต่มันคือเสือที่พร้อมสู้สู้กับทุกสถานการณ์ และเสือตัวนี้นะคะจะไปคว้ามงมาให้ทุกคนเอง
พี่ขออนุญาตถามถึงการเตรียมตัวและความพร้อมตอนนี้คือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
พร้อมมากค่ะ แต่ก่อนทุกคนจะถามว่าพร้อมกี่เปอร์เซ็นต์แล้วแอนนาว่าตอนนี้เกินร้อยแล้ว
เออ อืม
ก็อยากบอกทุกคนว่าพร้อมมากจริง ๆ ก็จะทำให้เต็มที่เลย ไม่รู้ว่าผลลัพธ์ความที่แอนนาพร้อมทั้งหมด หรือว่าการทำของแอนนาจะเป็นยังไง แต่อยากให้ทุกคนเชื่อใจในตัวที่สิ่งที่แอนนาทำแอนนาทำออกมาแบบเป็นตัวของตัวเองมากที่สุด แล้วก็จะทำออกมาให้เต็มที่มากที่สุดค่ะ
อืม อืม มีกลยุทธ์ลับๆไหมฮะสำหรับปีนี้ที่จะแบบว่าไปสู้กับเอ่อประเทศอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
แอนนาว่าทุกคนมีเสน่ห์แตกต่างกันค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วความเป็นตัวเองของตัวเองนี่แหละ ความเป็นตัวเองนี่แหละจะเป็นเสน่ห์ที่เป็นอาวุธลับละกันที่ไม่มีใครเหมือนค่ะ
อืม อืม อืมพี่พี่ต้องถามแบบนี้หลายคนจะแบบมีกังวลอะไรนู่นนี่นั่นไหมสำหรับแอนนามีไหมคะ
อุ้ยตอน ตอนนี้ไม่เลย ตอนนี้รู้สึกมันมันเป็นความรู้สึกที่แบบเราปลื้มแล้วเราตื่นเต้นที่อยากที่จะไปแล้ว
เออ อืม
เราอยากที่จะไปแสดงศักยภาพทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เรา
อืม
train มาบนเวทีนั้นแล้วค่ะ
อืม อืม เรียกว่าทุกวันพร้อมเป็น final
ทุกวันคือรันเวย์ค่ะ
เออ
แอนนาพี่ขอถามถึงกิจกรรมที่จะไปถึงที่นู่นมีอะไรบ้างครับที่ทางทีมเราอะพอรับ
ค่ะ
อืม
ทราบอะไรอย่างเงี้ย
มีเยอะมากค่ะ ก็ถือว่าพอไปแล้วเนี่ยแอนนาจะไปที่อิสตันบูลก่อนเสร็จแล้วก็จะไปที่ฮิวสตันก็ก็คือก็คือเจอคนไทยก่อนเลย
อืม อืม
เจอคนไทยเสร็จก็จะไปนิวออร์ลีน list ทุกวันทุกวันคือกิจกรรมแน่นมาก จะพยายามสะสม สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆและกันที่นิวออร์ลีนให้ทุกคนได้มาเห็นกันค่ะเป็นคอนเทนต์
อืม อืม อืม
เตรียมรับมือกับกิจกรรมยังไงบ้างให้นาค่ะ
สวยๆก็ทุกชุดทั้งหน้าทั้งชุดขอบคุณค่ะ
เออ
<laughs> ทั้งหน้าทั้งชุดก็เตรียมพร้อมค่ะ แล้วก็ถ้า pose สวยๆทีมงานเราปังอยู่แล้วแอนนาก็ต้องปังอยู่แล้ว
เออ
แล้วกับ
อ่า
เออ
ชุดที่มันออกมาสู่สายตาทุกคน อันนี้มันมีความเป็นแบบว่าที่เราจะเตรียมตัวไปที่นั่นไหมหรือว่ามันเป็นแบบว่าเซอร์ไพรส์
เป็นเซอร์ไพรส์ด้วยแล้วก็สิ่งที่เราเตรียมตัวด้วยฝากทุกคนติดตามค่ะรับรองว่าปีนี้มันแน่นอนทั้งชุดทั้งลุคทั้งหน้าทั้งผมทั้งคอนเทนต์ปังค่ะเออ
อืม บอกบอกพี่ๆแล้วก็แฟนนางงามได้ไหมว่า lookbook มีทั้งหมดกี่ลุค
หกสิบอย่าไป
<laughs>
เออ
ตีหวยนะคะหกสิบลุค
หกสิบ
หก
แต่
เลยเหรอ
สิบลุคนะ
วันนี้วันนี้เตรียมตัวกระเป๋า เดินทางกี่ใบครับแอนนา
ทั้งหมดสิบสองใบ
อันนี้เป็นการถือคงถือเคสอะไรเปล่า
ค่ะ ไม่
<laughs>
ที่จริงอยากถือให้เยอะกว่านี้เหมือนกันก็อัดอัดมาก็ถือว่าก็ขอบคุณสปอนเซอร์เรื่องกระเป๋าด้วยนะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะสำหรับเมื่อวานก่อนบินเห็นว่าไปไหว้ที่วัด
ศาลหลักเมืองใช่ค่ะก็ถือว่าเขาบอกว่าศาลหลักเมืองเป็นสะดือของประเทศนะคะอุ้ยเริ่มเข้าเรื่องนี้แล้วเหรอ
ศาลหลักเมืองมาด้วย จุด จ้ะ เออเออ สักหน่อย สักหน่อย
<laughs> ก็ถือว่าไปขอฤกษ์ขอชัยศาลหลักเมืองค่ะเพราะว่าเรากำลังจะไปเป็นตัวแทนของคนไทยทุกคนก็เลยไปขอที่นั่นมาไม่เชิงขอหรอกแค่ไม่ไม่ได้ขอไม่ได้ขอเรื่องบนแต่ว่าไปขอให้ท่านช่วยปกปักรักษาเราแล้วก็ทำให้ทุกอย่างออกมาราบรื่นมากที่สุด
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ชุดประจำชาติ ปีนี้อาจจะไม่ได้เปิดตัวแต่ความพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมครับ
พร้อมค่ะเห็น teaser ยังชอบมาก
อืม เห็นเออมันมีออกมานิดๆก็คืออันนั้นชัวร์ใช่ไหมอนนา
เออ
อะไรนะคะ
ที่เห็นแบบเป็นภาพออกมาอะไรเงี้ยมันเรียกน้ำย่อย
อ่าใช่เป็น teaser เรียกน้ำย่อยค่ะก็ถือว่าน้ำย่อยก็น่าจะเยอะอยู่นะคะนะว่าสวยมากเลย
อ่า ค่ะ มีลูกเล่นไหมคะ มีลูกเล่นไหม
มีแม่เอามาเป็นลูกเล่นที่แบบจะเอาไปด้วยตอนประกวดและการตอนประกวดชุดประจำชาติค่ะ
<laughs> อ่า อ่าเรียกว่าแบบว่าตอนเดินไปก็จะได้เห็นอะไรที่มันมากกว่าชุดแน่นอน
ใช่ค่ะแปลกใหม่แล้วก็สวยแน่นอน
อืม
ครับ วันนี้เดินทางมากับคุณแม่ด้วย
อืม
ใช่คุณแม่ค่ะแม่หนูอยู่ไหนนะ
อ่าอยู่ฝั่งนี้
อืม
อ๋อ
คุณแม่ได้
นี้
ไม่เห็น
ให้กำลังใจหรือพูดอะไรกับเราไหมครับ
เออ
ตอนที่ขึ้นไปบนรถอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แม่ จริงๆเจอคุณแม่ตั้งแต่ตอนที่โรงแรมแล้วค่ะ
อืม
อืม
คุณแม่ก็มามาให้กำลังใจเราตั้งแต่ตอนนั้นคุณแม่บอกตลอดเลยว่า ทำให้เต็มที่ แล้วก็แม่เชื่อแหละว่าลูกต้องได้แล้วนั่นแหละค่ะก็ถือว่าพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะก็พรจากคุณแม่
อืม
อืม
นั่นเองก็
แต่คุณพ่อติดภารกิจเนาะวันนี้
ใช่คุณพ่อติดภารกิจแต่ก็โทรมาตลอดค่ะให้กำลังใจตลอด
อืม อืม ค่ะ
อันนี้
แอนนาสำหรับภารกิจนี้ค่อนข้างที่จะยิ่งใหญ่มากๆเหมือนกัน อยากจะบอกอะไรกับแฟนนางงามไหมครับ เพราะว่าหลายคนก็คาดหวังแล้วก็รอคอยมงสามมาเป็นเวลานานมากๆเลย
โอ้แอนนาอยากบอกทุกคนว่าขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ มันเกินความคาดหมายมากคือเรารู้อยู่แล้วแหละว่ามันมีคน support เราแต่ไม่คิดว่าจะมีปริมาณที่เยอะมากขนาดนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยทุกแรงเชียร์แรงใจของทุกคนมันจะทำให้แอนนามีกำลังใจมากขึ้นในการที่จะไปประกวด
อืม
Miss Universe นะคะก็จะเก็บเกี่ยวทุกประสบการณ์ทุก
อืม
moment ให้กลายเป็นกำลังใจแล้วก็ ทำให้เต็มที่ในฐานะ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ
อืม
ที่เชื่อว่าอย่างการแบกรับความกดดันแอนนาแบกรับอยู่แล้วแหละ เราจะ
ใช่
พยายามทำตัวยังไงไม่ให้กดดันมาก แล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดในการไปประกวดครั้งนี้ครับ
อืม แอนนาว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะสิ่งที่กองใหญ่มองหาที่สุดคือผู้หญิงที่สามารถเป็นตัวของตัวเองการเป็นตัวของตัวเองมันจะสามารถ empower คนอื่นได้ดีแอนนาว่าตรงเนี้ยพอเรามองว่าถ้าเราอยากที่จะไปทำหน้าที่ที่ดีจริงๆเราก็ต้องเป็นตัวของตัวเองมากที่สุดเพื่อที่จะสามารถ empower สามารถที่จะเป็น leader สามารถที่จะแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่า แม้ว่าเราจะเป็นของตัวเองอะ
อืม
แม้ว่าเราจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะชนะหรือว่าประสบความสำเร็จได้ก็จะไม่เอาความกดดันตรงนั้นมาทำให้เป้าหมายตรงนี้เราแบบ
เออ
drop ลง
แฟนๆเรียกร้องอยากเห็น signature ในการแนะนำตัวของเรา
อ
ปลุกใจสัก
อันนี้จะ
๋อ
หน่อยไหม
ได้เห็นในวันนี้ไหมครับ
ปลุกใจวันนี้สักหน่อยไหม
ที่จริง signature ของแอนนานะว่ามันเป็นความรู้สึกที่พูดชื่อออกมามากกว่า
เออ
อาจจะไม่ได้แบบเป็นเสียงหรือว่าคำพูดที่แบบอ่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบ
เออ
เป็นเออ
signature น่าจะเป็น
เออ
ความรู้สึกที่นาพูดออกมามากกว่า
เออเป็นเวอร์ชันของเราเนาะ
จะพูดให้ฟังวันนี้ได้ไหม
อ่ะ
ณวันนี้เอาความรู้สึกวันนี้เออ
ปิดท้ายไหม
ปิดท้ายปิด
เพราะ
เอาความรู้สึกณวันนี้
เอาไปก่อนเลย
ท้าย
ดีกว่า
ขอบคุณทุกคนที่มาส่งรวมถึงแฟนๆทางบ้านที่ให้กำลังใจเราด้วยรวมถึงขอบคุณทีมงานด้วย
ได้ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาให้กำลังใจแอนนาในวันนี้ที่นี้หรือว่าคนที่กำลังชมอยู่นะคะรวมถึงทีมงานทุกคนเลย ก็มาถึงตรงนี้ได้เจออะไรมาเยอะมากทุกอย่างสอนให้แอนนาเป็นคนที่โตขึ้น สอนให้แอนนาแกร่งขึ้น ก็จะเอาประสบการณ์ตั้งแต่วันที่รับมงกุฎมามาใช้ในการประกวด Miss Universe นะคะ จะทำให้เต็มที่อย่างที่บอกค่ะว่า ไม่รู้ว่าสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นยังไง แต่แอนนาจะเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำให้เต็มที่มากที่สุด ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แอนนาเสือคนนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
แนะนำตัวเอง
อ่าได้ค่ะ
ปลุกใจแฟนนางงามหน่อยค่ะอ่ะลง
ทุกคนเอาเอาไม้เอาไม้ลงนิดนึงเอาไม้ลงนิดนึงโอเคเ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้คิวพี่ให้คิว
ผื่อน้องจะแบบทำมีทงมีท่ามีท่าไหม
มีทำมีไหม
มีท่าไหม
อยากจะได้ค่ะ นิดนึง
อ่ะ
อ่ะได้ไหมอ่ะ
นิดนึงอ่ะ
อะไรอะไรอ่
โอเคมาทุกคนเอา
นิดนึงนิดนึง
ะ
ไม้ออกห่างๆครับน้องที่มี
เอาอะไร ห้าสี่สามสองไปครับ
แอนนาเสืองามเอี่ยมไทยแลนด์
โอเคขอบคุณครับอันไหน insert กล้องเลยลูกที่สุดว้า
อ่ะ insert insert กล้องวิดีโอก่อนครับ
insert กล้องหน่อยอย่าเพิ่งอย่าค่อยลุกนะลูกอย่าค่อยลุกนะลูกอ่ะขอ insert หน่อยพี่ตูนพี่ตูน
บอกมายัง ใช่ใช่เข้ามาถ่ายก่อน
ไหม